ากมันเนี่ย กินนี่ไม่ได้กลัวคนเลยนะพวกมึงอะเออลืมไปเห็นคนปุ๊บมันว่ายเข้าหาคนนะ
อือฮึ
เห็นไหมเริ่มแหว่งเริ่มแหว่งรอยปากอะ
หิว
เออกูเพิ่งเคยเห็นว่ะ ฟินกินหัวอาหารอีก มีกินแบบสะบัดไหม
อือฮึ กระท่อมโยก เดี๋ยวบอกคุณแม่บอกแม่ลองเด็ดผักบุ้งสักยอดหนึ่งที่มีใบแล้วก็ไปโยนดิ
นี่ตอนนี้ติดใจเลาะหาผักบุ้งอย่างเดียวเลยแม่ปวดขา
พริบตาเดียว <laughs> คราวเนี้ยกูปวดขากู
มึงไปเด็ดมาเลย
หาผักบุ้ง อีไน
ที่นาเยอะแยะจริงจัง
อีไนมึงไปเด็ดผักบุ้งมา อือหือ โอ้โห
ถ่ายซูมใกล้ๆดิ จะเห็นตัวมันข้างบนเนี่ยเพิ่งจะชัดเนี่ย จะถ่ายพุ่งเข้าไปข้างล่างเห็นชัดเลยไอ้ตัวใหญ่โหกินมันสะบัดให้ใบขาด
พวกใบตั้งกินไม่ได้ค่ะ ถ้าใบปิ่มๆนี่ไม่เหลือค่ะ ดูบางยอดบางนั่นนี่ใบไม่เหลือเลยเหลือแต่ก้าน ดึงถึงกันนู่น ถึงกันเป็นอะไรเลย
กินอย่างยาก
หนูดำ ว่าไงคะ ดำ อะไร ไม่ ดำ ดำไง
เฮ้ยแต่ปลาคาร์ฟไม่เห็นมาถึงว่ะมันไม่กินนี่ว่ะ สังเกตดิคุณ ปลาคาร์ฟไม่กิน
นานๆ
กินแต่หัวอาหาร หัวสูง แล้วคุณไม่ซื้อไอ้มิกงมิกิอะไรของมันนะ ซากุระมาให้มันกินนะคุณห่อละ100 อะไรเงี้ย
แพงว่ะ แพง
เดือนละหมื่นนะ
อันนั้นเอาไว้ให้พวกอะไรอะปลาหางนกยูงกิน <laughs> เอาไว้เลี้ยงปลาหางนกยูงแล้วก็เลี้ยงพวกตัวเล็กๆ
พี่มันตัวเล็กมันจะกินได้เหรอซากุระพี่โอ้ขี้กูดิ
ก็มันไม่มีเม็ดจิ๋วมันก็มีนะไซส์เม็ดจิ๋วอะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ได้เอามาขาย
มันใหญ่ไหมเนาะ
เขาจะคงจะขายแต่แบบซากุระอะไรเงี้ย
แป๊บเดียวมันขับไอ้นั่นทันเลย
นั่นๆๆปลาคาร์ฟก็มีนะตัวแดงเนี่ย
นี่แต่มันไม่ขึ้นมาคิด สังเกตไม่กินในใบตำลึง
อะไร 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 พอสักพักใบไม่เหลือค่ะ เหลือแต่ก้าน
10 นาทีผ่านไป เงียบหมดครับ
โอ้ถ้าหย่อนลงไปก้านเดียวนะแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ หมดค่ะ ยังไม่อิ่มค่ะ สองเหมียว สองเหมียวก็มาดูด้วย หนู แดง นาย
ว้าขนาดใส่กางเกงยังฟินเลยอะ
ทุเรศ
โหนกแท้ๆ ภูมิใจไหมคะ ตอนนอนหงายไม่เห็นป่ะคุณ
เห็นแหละ
ก่อนนะ
อย่ามาทุเรศว่ะ
โหนกอะ แต่ตอนนี้น่าจะไม่เห็นแล้วพุงบางหมดแล้ว ปั๊บ
โหกินกันชัดๆเห็นเลยอะ นี่ปลาคาร์ฟกินอยู่ตรงนี้นี่ นี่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  มานี่ละ โอ้เริ่มยุบแล้วอะ เริ่มวายค่ะ คุณแม่ไม่มาดูค่ะคราวนี้แหละค่ะเดินหาผักบุ้ง <laughs> แม่ ดำดำ มีเหมียว
โอ้ย เห็นพวกกับข้าวเก่าครับ
อื้อหือ โอ้โห
แล้วก็ใส่เบ็ดกินเบ็ดที่มึงจะกินดีอย่างนี้ไหมเนี่ยฮะ ตัวเท่าปลาหมอแล้ว
โอ้ ถึง ถ้าใบหมดเมื่อไหร่ก็หยุดถึงเมื่อนั้นอ่ะ กินกันเก่ง นี่ไอตัวแดงอยู่ตรงนี้ มันกินตะไคร่อ่ะ ไหวไหม กระต๊อบโยก พอดีเลยเหรอ พอดีเลยเหรอยาขา
อะไรนะ
หลังคาพอดีเลยเหรอยาขา
นี่จริงๆที่ไม่คิดตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะโอ้โห ไอ้ดูว่าไอ้ตัวตับข้างบนมันหนาไงให้นี่บางไม่งั้นต้องใส่สองแถวอะเพิ่มอีก 4 ถึง
บางใช่ไหม
6 อันแล้วพอดี นี่ก็เลยห่าง 6ตับเล็กน้อย เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นราวตั้งปุ๊บมันก็สูงขนาดนี้เท้านี่พอดี
อืม อังห้อยขา
โอ้ทะลุอีหมูปิ้งจะขึ้นได้กูเอาต่ำๆไปแล้ว
อืม
ฟิวชนะกะนี่ไงนั่งห้อยขา
อืม ยังไงก็เสร็จอีหมูปิ้ง
โอ้โห เลยต้องมาทำบันไดอีกกูเท่าขึ้นยาก
ปิ้ง นนนนน โอ้โอ้
ใบเหี้ยนหมดเลยภายในพริบตา
แค่ ไม่พอค่ะ โอ้ถึงไปนู่นลอยไปนู่นแล้ว ลงไหมมอม มาแมม
ไอ้ฝูง
เป็นเพลงได้ไหมเนี่ย <laughs> กี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่เห็นมันทำงานทำการอะไรเลยวะ
เรียนเด็กนักเรียนเรียนจบแล้ว ขายของไง กิจการส่วนตัวพี่ อินดี้อ่ะ
แค่นี้ไม่ใช่มันเอ๋อแดกกัน
เข้าใจไหมอินดี้อ่ะ
ไหวเป็นฝูงอย่างนี้
นี่เนี่ย
สายเลยเอาวนละวนละเฮ้
มาถึงละ
ย
แล้วก็ต้องมีสีแดงปนไปกับเขานะนั่นนั่น
แดง เดี๋ยวสีมันเด่นอ่ะขนาดตัวมันน้อยกว่าตั้งเยอะ
นี่ มันมาอยู่ตรงนี้กันเนี่ยปลาคาร์ฟเนี่ย
มันกินเฉพาะหัวอาหาร
นี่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 อย่างเงี้ย นั่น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 
โอ้โหโคตรแสบเลยว่ะ ยาคาที่บาดทีนุ่ม
คมด้วยนู่นนู่นฝูงใหญ่เลยนู่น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 แดงนู่น ฝูงแดงค่ะ ฝูงแดงอยู่ตรงนั้น เร็วเร็ว
โอ้ยนั่นสีสดอยู่
เร็ว
แดงผสมส้มอ่ะ
เร็วรีบ
คาบล้วนเลยเนี่ย
ล้วนๆค่ะอีพวกนี้ไปแล้วไปแล้ว
เอาทิ้งผักบุ้งเฉย
<laughs> ทันไหมทิ้งเลยค่ะ ล้วนๆตรงนั้นอะ ไม่เอาแล้ว อันนี้อาหารหลัก <laughs>
จานละ มันมีไอ้แดงสดกับเขาเลยนะ
อือฮึ
แดงไม่ใช่ตัวนี้ ชัดเลยอะ เด่นมากสดมาก นี่ก็สวยสีส้ม
กลับมาถึงผักบุ้งต่อ
ผักบุ้ง
มันไปกันเป็นฝูงเนาะปลานิลน่ะ
ปลาคาร์ฟแจมไปด้วยครับ ตัวนู้นสวยเขา
อืม
สดเหมือนกัน
ชอบขึ้นมาโชว์ค่ะ โชว์ตัวหน่อยค่ะสีสด
แล้วก็ขับผักบุ้งต่อ โอ้ยตัดฝั่งนี้ไม่ถนัดว่ะ